ราศีที่ในช่วงนี้ดวงชะตาถึงจุดเปลี่ยนต้องตั้งสติคิดให้รอบด้าน แล้วดวงชะตาของคุณจะดีได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ ฟังดูเนี่ยเหมือนจะดีนะ ชะตาถึงจุดเปลี่ยน เหมือนชิดมีทางแยก เวลาเราขับรถไปเจอทางแยกที่เราไม่มีแผนที่ เราต้องหยุดถูกต้องไหม ถาม ตัดสินใจที่จะไปทางไหน เวลานี้ท่านที่เกิดในราศีธนูลัคนาธนู ดาวชุมนุมอยู่ในเรือนอริในปักหลังเนี่ย5 ดวง มันเจอหนทางที่เรียกว่าทางตัน หรือทางแยกก็ได้ทางตันจะหมดหนทางไปทางแยก เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ทายว่าดวงร้ายมันไม่ใช่ถึงขนาดร้าย ดาวจันทร์ตัวเป็นอริเนี่ย ตีความหมายได้ว่าสิ่งที่เราพูด เราคิดเราทำเราจะไม่ได้รับความนิยมชมชอบ สิ่งที่เราพยายามอธิบายในความถูกคนจะไม่พยายามฟังและเข้าใจเรา เข้าใจไหมบางทีคุณที่มาฟังผมในฟันธง12 ราศี on social เนี่ยเพื่อความเข้าใจในชีวิต และเพื่อให้ คุณเอาคลิปเหล่านี้ไปให้เจ้านายคุณดูไปให้แฟนคุณดูเขาจะได้เข้าใจคุณแล้วไม่เอาเรื่องคุณมากนักเพราะมันเป็นเดสตินีมันเป็นดวงชะตาทำไมเธอจะมาทะเลาะกับฉันทำไมดวงชะตานี้ตนุอริดาวอริถึง5ดวงหมดรักเขาว่าไว้นะอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณเป็นแฟนคุณก็ต้องเพลาๆสิคุณเป็นเจ้านายคุณก็ต้องย่อหย่อนหน่อยสินะ ให้อภัยหน่อยสิมันเป็นอย่างนี้แหละชะตาของคนเราเป็นไปตามโลกธรรม8วันหนึ่งคุณก็ต้องโดนราศีอื่นก็ต้องโดนเหมือนกันในเวลาหนึ่งอะนะ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะมีคนสรรเสริญเชียร์ก็มีคนนินทาให้ร้ายถูกต้องไหมมีสุขก็มีทุกข์มันเป็นธรรมดาเวลานี้มันเป็นเวลาของคนราศีธนูที่จะมี ความเสื่อมลาภนะเสื่อมยศนะถูกนินทามีทุกข์ธรรมดา แต่มันไปชุมนุมในเรืออริประมันตัดสินใจ มันเป็นไปด้วยกระบวนการหลายประการว่างานที่ทำมาถึงทางตันจะต้องย้ายต้องเปลี่ยนถึงทางแยกจะตัดสินใจซ้ายขวาบางทีอย่าเพิ่งตัดสินใจเลยตั้งสติรอเวลานะซื้อเวลาสักนิดนึงและระหว่างทางที่ซื้อเวลานี้ต้องทำอย่างไรก็ต้องพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระโพธิสัตว์หลวงปู่ทวดใช่ไหมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีไปไหวไหมถ้าไม่กลัวก็ไปนะถ้าเกิดกลัวก็ไปที่วัดแหลมแคชลบุรีอำเภอพานทองนะองค์ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยท่านสร้างเอาไว้และท่านกำลังสร้าง หลวงปู่ทวดนะเป็นเหรียญเหมือนรูปสี่เหลี่ยมทรงสแตมเนี่ยนะสวยงามนะเป็นหลวงปู่ทวดนะ ที่ด้านหลังเป็น พระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหูแบบหนึ่งเป็นแบบมหาเจดีย์แบบหนึ่งมี2แบบเลยตามภาพนี้เลยใครสนใจก็ติดต่อตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะครับร่วมบุญกับท่านเพราะท่านกำลังสร้างเหมือนเป็นพุทธอุทยานหลวงปู่ทวดครบถ้วนที่อยู่ที่แหลมแควัดแหลมแคจังหวัดชลบุรีอำเภอพานทอง ไปกราบไหว้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ก็เป็นพระอรหันต์นะครับไปกราบไหว้หลวงปู่ดูวัดสแกวิทยานะหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินหลวงปู่ดูเนี่ยเป็นพระในสายที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์นะครับแล้วก็ มีพระครูบาเจ้าศรีวิชัยอีกรูปหนึ่งเนี่ยศักดิ์สิทธิ์หากราบไปกราบไหว้สักการะไปไหว้พระสุนทรีวานีที่ หน้ากุฏิเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรหรือที่ พระวิหารพระศรีสักยมุนีวัดสุทัศน์นะครับแล้วก็ใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำนะน้ำอาบตัวเพราะน้ำอบคันธมาศมีน้ำมนต์นับเป็นพันๆพิธี ประสิทธิอยู่ใส่ผสมอยู่อาบตัวเสริมไงช่วงนี้ดวงเราก็จะดีนะเพราะนั้นบอกแล้วให้หาเหรียญหลวงปู่ทวดของเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยแหวน และวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู เนี่ยไว้ใส่ประจำตัวถ้ามีนะ แล้วก็เปิดไปดินโหนเล่มนี้เนี่ยเปิดดู วันไหนฤกษ์งามยามดีนะวันไหนต้องระวังก็ปฏิบัติตามที่ต้องระวังยังไงนะบอกไว้หมดนะครับแล้วคุณจะพ้นโพยภัยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องระวังตามที่ว่านี้ปักหลังเดือนพฤษภาดวงชะตาต้องระมัดระวังเพราะเป็นดวงชะตาถึงจุดเปลี่ยนจุดตั้งสติเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณถึงจุดเปลี่ยนต้องตั้งสติคิดรอบด้านแล้วดีได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ